ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด มิดเดิลอาย เมื่อคุณไม่ได้ตั้งใจ คุณอาจไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังหลงทาง อย่างไรก็ตาม การเลือกเส้นทางที่ต้องการจะไป รวมถึงแนวคิดทางศิลปะเป็นเป้าหมาย บางทีมันอาจจะเป็นไปได้จริงๆที่จะพอดี ฉันเองก็คงจะมีอะไรทำในอนาคต อย่างไรก็ตาม แฮนเซ่นไม่เหมือนกัน เขาเป็นคนที่มีเส้นทางของตัวเองอยู่แล้ว เขาไม่คิดจะทำลายรากฐานของตนเอง แฮนเซ่นหลับตาและต้องการเข้าถึงอารมณ์ และความคิดทางศิลปะทุกประเภทยังคงอยู่ในหัวของเขา ดังนั้นแฮนเซ่นมีความแน่วแน่อย่างยิ่ง โดยเขาบังคับให้ตัวเองมีความคิดที่จะดูกำแพงโบราณต่อไป และทำให้จิตใจของเขาสงบลง เมื่อฉันหยุดดูกำแพงโบราณเป็นครั้งแรก หัวใจของฉันก็เต้นเสียงดัง แฮนเซ่นลืมตาขึ้นมองไปยังทิศทางของเสียง เขาเห็นชายวัยกลางคนจากเผ่าเวรี่ไฮนั่งอยู่บนก้อนหิน และใบหน้าของเขากำลังมองมาที่แฮนเซ่น ชายวัยกลางคนนั้น เขาแต่งตัวดูไม่ธรรมดาและมีอารมณ์นั้นยากที่จะเข้าถึง สวัสดี กำลังคุยกับฉันหรอ ฮันเซ่นถามด้วยความสับสน เพราะเขาไม่รู้จักชายคนนี้ แต่ให้ความสนใจ แฮนเซ่นตลอดทางมาถึงที่นี่ ได้ทิ้งระยะห่างกับหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อ นอกจากเขาแล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ใกล้ๆนี้เลย หลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อต่างก็หลงใหลในแนวคิดทางศิลปะบนกำแพงโบราณเช่นกัน ไม่มีทางที่จะหันเหความสนใจของพวกเธอหรือสังเกตเห็นสถานการณ์ของแฮนเซ่นที่จมอยู่กับความคิดทางศิลปะของกำแพงโบราณ ชายวัยกลางคนยิ้มและพูดว่า นอกจากคุณแล้ว ฉันไม่คิดว่าจะมีใครคนอื่นที่มาชมกำแพงโบราณเป็นครั้งแรกแล้วจะทำแบบนี้ได้ จะว่าไปแล้วอัจฉริยะอย่างฉันมันก็หายากอยู่ แฮนเซ่นแตะจมูกของเขาและพูด ชายวัยกลางคนเหลือบมองเล็กน้อย แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็กว้างขึ้น เขาเดินลงมาจากก้อนหินและยืนอยู่ข้างแฮนเซ่น เขาพูดกับกำแพงโบราณว่า เวรี่ไฮเซนส์สามารถสัมผัสได้ทุกสิ่งแม้ว่าจักรวาลมันจะซับซ้อนอย่างมาก แต่เราก็ยังสัมผัสได้ถึงแกนกลางของวัตถุทุกชิ้น แต่กำแพงโบราณอยู่ที่นี่มาหลายร้อยล้านปี แต่ไม่มีใครเข้าใจความลับของมัน รู้ไหมทำไม แฮนเซ่นตอบอย่างรวดเร็ว เพียงเพราะเขาไม่รู้จึงจำเป็นจึงไม่จำเป็นต้องเข้าใจ ชายวัยกลางคนไม่คาดหวังว่าแฮนเซ่นจะตอบ หลังจากฟังคำตอบของแฮนเซ่นแล้ว เขามองและชี้ไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง สาเหตุที่ไม่มีใครเข้าใจความลับของเขาได้ก็เพราะว่าที่นั่น แฮนเซ่นมองตามนิ้วของชายวัยกลางคนเพื่อมองดู เขาเห็นสิ่งที่เขากำลังชี้และวาดรูปแบบที่เป็นอิสระ รูปแบบดูเหมือนดวงตาในแนวตั้ง แต่รูม่านตาดูเหมือนจะเป็นปลาหยินหยางไทจิ นั่นตาของเวรี่ไฮหรอ แฮนเซ่นถามด้วยความประหลาดใจ ชายวัยกลางคนพยักหน้าเล็กน้อยและตอบว่า ไม่มีใครรู้ความหมายของภาพวาดนั้นได้ มันแปลกประหลาดมาก ฉันมองไม่เห็นว่าภาพวาดนี้คืออะไร มีเพียงภาพวาดในสถานที่แห่งนี้เท่านั้นที่เป็นที่สะดุดตา เวรี่ไฮทุกคนสามารถมองเห็นและเข้าใจ แต่ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าทำไมถึงมีดวงตาบนกำแพงที่นี่ และไม่มีใครรู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับภาพวาดอื่นๆที่อยู่ข้างๆ จุดเริ่มต้นไม่มีใครสามารถเข้าใจมันได้ถึงความหมายที่แท้จริงของมัน แฮนเซ่นมองไปที่ภาพจิตรกรรมฝาผนังรอบดวงตา และภาพวาดนั้นดูแปลกประหลาดจริงๆ คนดูไม่ออกว่ามันคืออะไร โดยธรรมชาติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาพจิตรกรรมฝาผนังรอบๆและภาพของเวรี่ไฮอาย ชายวัยกลางคนหันกลับมามองจากกำแพงโบราณและมองไปที่แฮนเซ่น แม้ว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าใจความลับในภาพวาดนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากภาพนี้เลย ภาพนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความพิเศษมาก แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับแนวคิดทางศิลปะอื่นๆ หากคุณสังเกตอย่างรอบคอบ คุณจะได้รับบางสิ่งอย่างแน่นอน แตกต่างกันอย่างไร แฮนเซ่นไม่เข้าใจความหมายของชายวัยกลางคน เพราะอารมณ์ในภาพจิตรกรรมฝาผนังเปลี่ยนไปมาก ถ้าคุณพูดในสิ่งที่แตกต่างกัน ภาพวาดหนึ่งภาพก็แตกต่างกัน ดังนั้นชายวัยกลางคนจึงดูเหมือนจะพิเศษ ไม่มีความหมายที่เป็นแก่นสาร ชายวัยกลางคนหลงระเริงอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า บรรพบุรุษคนนี้เป็นอัจฉริยะที่เป็นรองจากผู้นำครอบครัวของฉัน ได้ฝึกฝน เวรี่ไฮเซนส์ ถึงขั้นสูงสุด ให้รับรู้ทุกสิ่งบนโลกเหมือนดินแดนของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงสามารถวาดภาพที่มีแนวความคิดทางศิลปะที่มีทุกอย่าง แม้ว่าแนวคิดความคิดทางศิลปะมากมายในภาพวาดนี้ แต่แนวความคิดทางศิลปะเหล่านี้ล้วนวาดขึ้นโดยใช้ เวรี่ไฮเซนส์ ที่เรียกว่า ไร้ความรักและไร้ความปราณี แม้ว่าแนวคิดทางจิตใจเหล่านี้จะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวของคนรุ่นก่อน เพียงแต่ดวงตาเวรี่ไฮที่รวมถึงความรู้สึกที่แตกต่างกันของบรรพบุรุษ ความรู้สึกแบบนั้นคืออะไร แฮนเซ่นถามอย่างสงสัย เป็นไปได้ที่จะฝึกเวรี่ไฮเซนส์เข้าสู่ระดับเทพที่แท้จริง สันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของเผ่าเวรี่ไฮเกือบจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล แม้แต่หลิงหลิงก็ยังไม่มีความรู้สึก นับประสาอะไรกับชายคนนี้ที่แข็งแกร่งและฝึกฝนเวรี่ไฮเซนส์จนเกินความสามารถของหลิงหลิง ทำให้ความรู้สึกที่เหลืออยู่ของเขาน้อยมาก แม้แต่แฮนเซ่นยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ ชายวัยกลางคนยิ้ม แฮนเซ่นอยากรู้อยากเห็นและต้องการตรวจสอบความคิดของเวรี่ไฮคนนี้อย่างรอบคอบ ทันใดนั้น แฮนเซ่นจำอะไรบางอย่างได้และหันไปมองชายวัยกลางคน แล้วถามว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณเรียกมันว่าอะไร แฮนเซ่นรู้ดีว่าชายวัยกลางคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ฝึกฝนเวรี่ไฮเซนส์ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ก็ยังมีเวรี่ไฮเซนส์คนที่แข็งแกร่งอีกมากมายในเผ่าเวรี่ไฮ ท้ายที่สุด พวกเขาแต่ละคนฝึกฝนศิลปะจีโน่ขั้นสูงที่สุดในจักรวาลไม่แพ้เวรี่ไฮเซนส์ ชายวัยกลางคนตอบอย่างเป็นกันเอง ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ หลังจากนั้นแฮนเซ่นก็หันไปให้ความสนใจกับเวรี่ไฮอาย เหมือนถูกจูงใจจากรูปภาพนั้น อย่างที่ชายวัยกลางคนได้กล่าวไว้ว่า แนวความคิดของภาพวาดนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความคิดในส่วนอื่นๆของภาพ มันง่ายที่จะแยกแยะ แฮนเซ่นยืนอยู่ที่นั่นและมองไปที่ร่องรอยของภาพวาดเวรี่ไฮอายที่อยู่สูงเกินไป เขาไม่ขยับสักพักและไม่แม้แต่จะกระพริบตา หลังจากนั้นไม่นานดวงตาของฮันเซ่นก็หลั่งน้ำตาออกมา ฮันเซ่นยืนอยู่ที่นั่นพร้อมกับลืมตา น้ำตายังคงไหลเต็มใบหน้าและเสื้อผ้าของเขาเปียก แต่เขาก็ยังยืนอยู่ที่นั่น ดวงตาของเขามองไปที่รูป ต่อมาดูเหมือนว่าน้ำตาในดวงตาของฮันเซ่นได้ไหลออกมาจนหมด และเขาได้หลั่งเลือดออกมาแทนน้ำตา ทำให้เห็นเป็นรอยอยู่บนแก้มทั้งสองข้างของเขา